เราเตรียมเพลงนี้มาเซอร์ไพรส์พ่อ
เพราะว่ามันเข้ากับชีวิตค่ะ
เข้ากับชีวิต
ก็บอกว่าอย่าปล่อยมือกันให้อยู่ด้วยกัน
ตอนที่เราจับมือพ่อแล้วร้องไห้แบบเสียงสั่นอะไรเงี้ยมันความรู้สึกมันตื้นตันมากน้อยแค่ไหน
โอ้ยมากเลยค่ะ
คือ เราก็ตกใจทีแรกเขาปากทิชชู่ใช่ไหมแล้วมาจับมือพ่อจ๋าเอามือมาอย่างเงี้ยครับแค่จับมือเราก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยลูกมีอะไรเนาะเนี่ย พอเขาร้องเพลงเนี่ยครับเราก็ น้ำตาแบบจะไหลเพราะว่าคือสัมผัสได้เลยเพราะว่าเขาจับมือคือมือเขาสั่นก็เห็นพอเห็นมือลูกสั่นแล้วเรารู้สึก เฮ้ยไปฝึกร้องมาตอนไหนเพราะว่านกเคยโพสต์เฟซไปไงครับว่าแบบ จับมือกันไว้นานๆอะไรเงี้ยครับจับมือกันคือเขาก็จะรู้ของเขาแหละเขาก็เลยเอามาลองก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ทั้งพ่อแล้วก็เซอร์ไพรส์ทั้งแฟนคลับ
ตกใจเลยแล้วได้บอกอะไรกับคุณพ่อไหมความในใจณตอนนั้นไหม
ใช่ครับ
หลังเวทีลงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ก็อยากบอกว่ารักพ่อนะคะ
เอามองกล้องแล้วก็พูดคำนี้ใหม่
อยากบอกพ่อว่าหนูรักพ่อนะคะ
แล้วก็จะจับมือกับคุณพ่อ
แล้วก็จะจับมือกับพ่อไม่ปล่อยเลยค่ะ
เห็นว่าพอเรามาอยู่กับพ่อนกแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเราแค่ไหนอาอาย
ก็ ครอบครัว ดีขึ้นค่ะ ก็ ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนค่ะ คุณย่ากับคุณปู่ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ก็คือเราดีใจด้วยที่เราได้มาอยู่
มีความสุขมากค่ะ
โอเคในเรื่องของล่าสุด